อืม ผักกะแยงครับ ลูกโดดปก อืม เอากลับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับเบาบนอีกคือเก่าครับพี่น้อง นี่ที่เด็ดมื้อนี้แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้สด กินเบิดบ่น้อพี่น้องถาดบ่ไง แกงใส่ผักกะแยงหอมๆใส่ผักอีตู มีลูกโดดมีหยังใส่พร้อม มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันนะครับมื้อนี้เบาบนได้ข้าวเจ้า ซื้อข้าวเจ้ามาพี่น้องเลย กินกับแกงหน่อไม้มาเด้อพี่น้องเด้อในประเทศต่างประเทศ น้ำยานางข้นๆมื้อนี้โอ้ยสุดยอดหลาย มา โอ้ยหอมผักกะแยงคำแรกพี่น้องมาเด้อครับเด้อ อืม อืม มันลูกโดด ไป คำแรกใส่ลูกโดดโดดเอาไว้ อืม อืม สุดยอดพี่น้องสุดยอด อยากงานหลายพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปพวกปานใด อืม อืม ผักกะแยงครับ ลูกโดดปก อืม โอ้น้ำยานางสุดยอดพี่น้องข้น แม่เราอั่น ฝานแล้วก็ต้มมาให้ครับ อ่อนๆมันหวานหน่อย อืม เสียงพัดลมเนาะพี่น้องเนาะบึนๆ อืม ลูกโดดกับสีหน่อไม้กับสีเดียวกัน หลายคอมเมนต์หลายผู้หลายคนมันก็ถามหาสาวโคราชเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นหยังคือบ่มาเข้าคลิปนำช่วงนี้งานเพิ่นหลายนะพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลานะครับ ถ้าได้ผักกะยามาแกล้มเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ คำใหญ่ๆพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องครับ ใส่กับข้าวเหนียวให้มันสิเข้ากัน จูดลงไป มัน ไป สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวอุบลคือเก่าเลยเด้อครับพี่น้อง เพื่อได้เป็นกำลังแรงใจกับบ่าวอุบลเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้บ่าวอุบลก็ได้แกงหน่อไม้นะครับ แซ่บๆหอมๆไอ้ ผักกะแยงผักอีตู จังไดกับ อีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละครับ ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ